วันนี้อยู่ในเกมของ Famicom นะครับ Rush Attack ครับเป็นเกมที่ใครเห็นฉากแรกก็ต้องเคยเล่นกันมานะครับ
เออ
ไม่ไม่
ซอย ไปเร็ว นี่ไงบาซูก้า
เก็บมาเก็บไป เอาไว้เคลียร์
ตามผมมาผมเป็นบาซูก้าครับนี่นี่ยิง
ยิง
ยิงหมดแล้วแก้วยิงหมดแล้ว
เดี๋ยวรอมันออกมา
เออตื้อตื้อตื้อผมไม่มีปืนผมอยากได้ปืนยิงมันมั่ง
ผม เอ้ยข้างหลังมันตามมาแล้วมิ
ไปดิไปดิแก้วไปแล้ววิ่ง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 
ก
วิ่ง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  วิ่งเร็ว
เคลียร์ดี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 
โอเคโอเคโอเคเฮ้ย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 
ไม่ขอเลยเอ้ย
เฮ้ยแก้ว
เดี๋ยว
โอเคไปแล้วครับวิ่ง let's go แก้วตัวชนสุดยอดแก้วไปเลยมันวิ่งตามมาแล้วแก้วไปแล้วค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ย
เป็นไงสวยไหม
ดีดีเคลียร์ ยิงมัน
อ้าว
เย้ย รอด้วย
เออเออ
นาน
เอาดิ
ว่าสุดท้ายยังมาสองข้างพร้อมกัน
มาเออโถ easy